ถนนหมายเลข 4 เพชรเกษมเลี่ยงเมืองชะอำหัวหินปราณบุรี การจราจรหนาแน่นรถติดสะสมยาวหลายกิโล เนื่องจากเป็นวันหยุดยาวช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ทำให้นักท่องเที่ยวและครอบครัว ต่างพากันเดินทางกลับยังภูมิลำเนาและเที่ยวช่วงวันหยุดยาว มีรถวิ่งขาลงภาคใต้เป็นจำนวนมาก ส่วนขาเข้ากรุงเทพถนนค่อนข้างโล่ง ในส่วนของถนนเพชรเกษมหมายเลข 4 ช่วงแยกบายพาสบริเวณที่ทางหลวงสายเก่า เข้าหัวหินหรือมาปราณบุรีกำลังก่อสร้างถนน และที่เป็นถนนเชื่อมต่อเพชรเกษมสายเก่าเข้าหัวหิน ก็มีการก่อสร้างถนน ต้องวิ่งเลนเดียว ผู้ขับขี่ควรระมัดระวังทั้งสองฝั่ง การขับขี่ควรคำนึงถึงความปลอดภัยในการเดินทางด้วย
เคเยาวล่าผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อราและขจัดกลิ่นที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย รวมถึงฝุ่น PM 2.5 ได้ถึง 99% ผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพ เคเยาวล่า
คิดจะขายปิ้งทอดย่าง คิดถึงน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ